จดหมายเหตุกรุงศรี
นิยามความงามในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยอาจเป็นเรื่องยากที่คนต่างยุคจะเข้าใจหรือทำให้เกิดคำถามกันได้นะครับ ในอดีตเคยมีคำกล่าวที่ว่าสาวชาววังห้ามยิ้มเห็นฟัน ซึ่งหมายถึงหญิงสาวจะเป็นที่ยอมรับของสังคมได้จะต้องมีความสำรวมดังนั้นการยิ้มที่กว้างเกินไปจนเห็นไรฟันนั้นจะไม่นับเป็นกิริยาของผู้ดีนะครับ ในวรรณกรรมคำสอนเรื่องสุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่กล่าวถึงกิริยาอาการที่ผู้หญิงควรปฏิบัติทั้งการแต่งกายกิริยามารยาทต่างๆรวมถึงการยิ้มเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อยามยิ้มยิ้มไว้แต่ในพักอย่ายิ้มนักเสียสง่าผ้าสลายหมายความว่าถ้าจะยิ้มก็ยิ้มให้พอดีอย่ายิ้มให้มากเกินไป แต่ถึงวันนี้เราจะยิ้มกว้างแค่ไหนก็คงไม่มีใครมาห้ามเพราะนั่นคือบรรทัดฐานแห่งความงามที่เปลี่ยนแปลงกันไปตามกาลเวลา กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย